สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OTP Moto Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะไปตลาด แม่สายครับผมกาดแม่สายเนาะ ก็ช่วงเช้าๆเลยก็ไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีศูนย์จันกระผักนะครับผม ครับ อันนี้ก็ จะเป็น สวนผักครับ จะเป็นไร่ค่อนข้างใหญ่เลย ถ้ามองไปด้านข้างก็จะเห็น ทุ่งปอเทืองครับ จะเป็นสีเหลืองๆอยู่ด้านหน้านั่นเลยครับผม ตอนนี้ก็ เวลาน่าจะประมาณ7 โมงเช้าครับผม7 โมง 7 โมงนิดๆ ครับทางด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นศูนย์จันกระผักครับผมร้าน อาหารร้านผัก ไว้วันหลังจะมารีวิวให้ครับ ก็นี่เราก็ขับไปตลาดกาดบนครับผมเรียกว่าตลาดใหญ่ของแม่สายเลย ก็ใครจะมา ทุ่งปอเทืองก็ ซอยเส้นนี้นะครับผม จะมีป้ายยินดีต้อนรับสีน้ำเงินเนาะ นะครับก็เลี้ยวเข้าซอยนี้เลย พอเลี้ยวเข้าก็ขับไปตรงๆครับอีกสักพักก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ ก็จะเห็นทุ่งกว้างเลย สีเหลืองอลาม ส่วนร้านนี้ก็ร้านซิดนีย์ครับร้านเหล้าร้านเบียร์ ร้านดนตรีสด เพิ่งเปิดใหม่เลย วัยรุ่นสาวๆก็จะมานั่งกินกันเยอะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโลตัสใหญ่ของแม่สายครับผม แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นแมคโครครับมันก็จะตรงข้ามกันเลย ก็ยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่ อันนี้ก็เริ่มเข้าเขต ชุมชนแม่สาย ตัวเมืองจริงๆแล้วครับ เพราะว่าที่ผมอยู่มันค่อนข้างไกลเลยจะออกนอกตัวเมืองมานิดนึงตัวเมืองแม่สาย อันนี้ก็ด้านข้างก็จะเป็นดอก เหลืองๆเลยครับผม ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีละ ไม่รู้ ดอกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ เราก็จะขับไปเรื่อยๆ รับชมสองข้างทางแม่สายครับผม อันนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอแม่สายครับ นี่ลมมันก็จะเข้ากล้องหน่อย เพราะว่าลมมันค่อนข้างแรง เพราะว่ามันเป็นช่องทางลมเลยครับ อากาศค่อนข้างหนาวครับ อันนี้เราก็มาถึง ตลาดสดนายบุญยืนแล้วครับผม ถ้าคนแม่สายเรียกก็จะเรียกว่ากาดบนครับ ก็เราก็หาที่จอดรถก่อน โอเค ตรงนี้เลย เราก็จะเข้าไปดูข้างในครับว่า มีของอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดหน้า ตลาดนายบุญยืนนะครับผม เราก็จะเข้าไปละ ก็ตลาดถือว่าปลอดภัยครับ มีจุดคัดกรอง ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดใหญ่ของแม่สายเลย ถ้าไปโซนด้านนี้ก็จะเป็น ขายผัก ทั่วไป บางทีก็จะมีอาหารป่าบ้าง อาหารป่า เช่น เนื้อป่า หน่อป่าอะไรครับผม นี่เป็นผักสด
แต่อันที่จำเป็นที่ทำไม
เพราะว่าช่วงนี้ อาหารป่าก็ไม่ค่อยมีขายครับ เพราะว่าส่วนมากอาหารป่า เขาจะเอามาจากฝั่งเมียนมาเนาะ แต่ตอนนี้ด่าน ข้ามชายแดนเมียนมาแม่สายมันปิด คนจากบนดอยบนเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาของป่ามาขายกัน อันนี้ก็คนแม่สายเขาก็จะมาจับจ่ายกันเองครับผม เพราะว่า ช่วงก่อนก่อนจะเกิดโควิดก็จะมีคนเมียนมา อืม อ๋อมีกระเจี๊ยบด้วย อันนี้ก็จะเป็นเปี๊ยะนะครับผม เป็นไว้สำหรับ จุดไฟใช้แทนเทียนพวกนี้ครับผม ตอนนี้ก็มีมะละกอขายแล้วก็แห้วด้วย อันนี้เราก็จะวนกลับไปอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่ขายครับผม ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่มีหลายราคา ถ้ามาแม่สายก็ อย่าลืมแวะมาชิมนะครับผม สตรอเบอรี่แม่สายสดๆ อันนี้ก็เป็น พวกเห็ดแห้งของตากแห้งครับผม แล้วก็มีถั่วเน่า ดิบด้วย แล้วก็มีรถด่วน หน้าหนาว
ยังไม่ค่อยน่าดูจริงๆแล้วเขาลงเฟซกัน
อืม เออวันนี้เขาไม่ขายของร้อนเนาะ
ผสมแป้งเยอะใช่ไหม
ชิมดูเลยเนี่ยแม่ค้าอยู่นี่ตลอดเข้าไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เราไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เนื้อโบก็มีนะ
อันนี้ก็จะเป็นปลาตากแห้งครับผม ตากแห้ง อันนี้ก็ ทุกคนก็ใส่แมสกันหมดครับ หนาวมากๆวันนี้ น่าจะประมาณ 11 หรือ 12 องศาเนี่ยครับผม เสียงค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่าใส่แมสไว้อยู่ ก็ตลาดค่อนข้างคึกคืนอยู่ครับ คนแม่สายเข้ามาจับจ่ายกัน ตลาดนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ ก็จะมีขายตั้งแต่ รองเท้าเสื้อผ้าชุดนักเรียนมีหมด ก็จะมีทั้งผักสดๆมาขายจากบนดอยก็มีครับผม
ปัดก็ที่บาทได้อ่ะเนาะ ที่บาทได้อ่ะแม่นี่
ของกินของฝากค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ถ้าใครมาแม่สายตื่นเช้าๆก็แวะมาตลาดบนได้ครับผม ก็ถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นชื่อตลาดสดนายบุญยืนเนาะ ถ้าเป็นด้านหน้าก็เป็นโซนเสื้อผ้าครับ ก็เสื้อผ้าก็จะมีขายเช่นเสื้อกันหนาวชุดนักเรียน อันนี้ก็เป็นรองเท้า กระเป๋า
เนี่ยขายเย็นๆ
วันนี้เช้าๆมาเรา มากินหมูปิ้งครับผม เป็นอาหารมื้อเช้าเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนจะเกิดโควิดนี่คนจะแน่นตลาดมาก จะมีทั้งชาวเมียนมา ที่ข้ามมาซื้อจับจ่าย ทั้งคนแม่สาย อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยน้อยครับ อาหารพื้นเมือง แล้วก็มีเต้าหู้
ก็อย่างเจ้า ผัดชมก็
อันนี้จะเป็นเครื่องเทศนะครับผม ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลย
ก็ชาวบ้านเอามาขาย
อ๋ออันนี้ก็เป็น ข้าวซอยครับผม ก็จะเป็นข้าวกับน้ำอ้อย แล้วก็ลอดช่อง แล้วก็ข้าวคลุกงาเนาะ
เยอะเลย
นะครับอันนี้เป็นข้าวหลามน้ำอ้อย
อันนี้ของ
สามห่อเก้า
ไม่มี ข้าวเหนียวอะเนาะข้าวเหนียว
อันนี้ก็จะเป็นข้าวครับมีข้าว
ข้าวเจ้าอะไร เจ้าแข็งนะพี่
เป็นข้าวเจ้าแข็ง
เจ้าแข็ง แล้วก็เป็นน้ำอ้อยครับ ถ้ากินผสมกันอร่อยครับผม ก็จะเป็นของหวานอีกทีครับ
ต้ม
อันนี้เป็นข้าวต้มครับผมข้าวต้มมัดครับ
ต้มถั่วลิ้น
ข้าวต้มถั่วดินข้าวต้มกล้วยนะ
ยำ
ที่ตลาดก็จะมีอาหารขายหลากหลายครับทั้ง อาหารตั้งแต่ภาคกลาง แล้วก็อาหารพื้นเมืองของภาคเหนือเนาะ ก็เป็นหมูสด มันก็ไม่สายเที่ยวได้เนาะปลอดภัยครับ อันนี้ก็จะมี เช้าๆเลย พัชชีเนาะ เช้าๆ ตลาดถือว่าคนเยอะครับผม ทุกคนใส่แมสกันหมด มาเที่ยวจับจ่ายได้ วันนี้เราก็เดินหาของกินกันก่อน ก็ถ้าใคร ตอนนี้แม่สายก็เที่ยวได้ปกตินะครับผมหน้าหนาวอากาศดี อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากตลาดแล้วครับ ตามข้างทางก็จะมี ดอกไม้ ผลไม้กล้วยไม้ขายกัน ตอนนี้เราก็อยู่นอกตลาด ด้านหน้าของตลาดสดนายบุญยืนเลย ก็จะมีพร้อมวินมอไซค์ให้เรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตรงนี้เลยครับผม ขอบคุณครับ